มีสัมผัสพิเศษเหนือคนทั่วไปนะครับ มีความสามารถพิเศษนะครับ เขามีสัญลักษณ์ไหนบนฝ่ามือนะครับ เราตามมาดูกันเลยนะครับ สำหรับที่คนที่จะมีความสามารถพิเศษมี sixth sense นะครับ มากกว่าคนทั่วไปนะครับ บางคนมีเซนส์แรงขนาดสัมผัสได้นะครับ คนเหล่านี้มักจะมีเครื่องหมายกากบาทเกิดขึ้นบริเวณกลางฝ่ามือนะครับ เครื่องหมายกากบาทเนี่ยเกิดจากการตัดกันของเส้นแขนงที่แตกออกจากเส้นใจนะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นวาสนาที่พุ่งขึ้นเนินเสานะครับสองเส้นนี้ตัดกันกลางฝ่ามือใต้เส้นใจเหนือเส้นสมองนะครับ ตรงกลางนั่นนั่นคือกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ และกากบาทกลางฝ่ามือที่ดีที่สุดจะต้องอยู่บริเวณใต้เนินอาทิตย์ นะครับ คนเหล่านี้มักจะมีจิตวิญญาณนะครับ มักมีสัมผัสพิเศษ มักมี sixth sense มักมีดวงพระคุ้มครอง มักเป็น เทพมาเกิดนะครับ เกิดมาเพื่อชดใช้นะครับ แล้วก็สร้างบุญใหม่นะครับ คนเหล่านี้จะสบายเมื่อหลังอายุ สามสิบห้า ปีไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นจะเจอบททดสอบมากมายนะครับ ไม่สามารถคิดร้ายกับใครได้นะครับ เพราะว่าถ้าคุณคิดร้ายกับใครก็แล้วแต่คุณจะโดนเป็นสองเท่านะครับ แต่ในขณะเดียวกันไม่มีใครสามารถทำอะไรคุณได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าดวงของคุณเนี่ยเป็นดวงศัตรูพ่ายนะครับ